พักพิงอิงกอด บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตที่ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 6 ของดูต่างหน้า แสงอ่อนจากช่องว่างระหว่างม่านเล็ดลอดเข้ามาแตะต้องผิวหน้าคนบนเตียง กานดาหลับตาแน่น เบี่ยงหนีแสงร้อนที่กระทบดวงตา ขยับกายเล็กน้อย แต่ก็ต้องชะงักงัน เมื่อตนเองกำลังตกอยู่ในอ้อมกอดของคนที่รู้ว่าใคร เรือนผมยุ่งของมีนาแนบอยู่บนหมอนใบเดียวกัน ความทรงจำเมื่อคืนย้อนกลับมา ราวกับฟิล์มที่ฉายซ้ำ ทุกสัมผัสชัดเจนเกินจะปฏิเสธ มีนาอ่อนโยนและร้อนแรงมาก จนกานดาหน้าร้อน ทุกท่วงท่าและคำเรียกหายังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาท แต่กานดาต้องออกห่างจากมีนาแล้ว ตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่ไม่ใช่ฝันหวานอีกต่อไป เธอเองยังมีพันธะอยู่ ยังไม่ได้หย่าขาดกับพี่บูลอย่างสมบูรณ์ ความรู้สึกผิดเอ่อล้นมากลางอก ชันกายขึ้น ยกมือลูบหน้าเสยผมอย่างคิดหนัก เธอพลาดและพลั้งเผลอ ปล่อยให้ความอ่อนแอควบคุม จนก้าวผ่านความผิดชอบชั่วดี กานดาหันไปมองมีนาที่ยังคงหลับอยู่ หญิงสาวตัดสินใจไม่เอ่ยคำลา เอาตัวเองออกจากที่นี่ และกลับไปจัดการปัญหาของตนเองให้แล้วเสร็จซะก่อน คงเพราะเมื่อคืนดื่มไปเยอะและเสียแรงไปอีก กว่ามีนาจะตื่นก็เกือบเที่ยง หล่อนควานหาคนที่นอนกอดมอบความอุ่นให้แก่กันตลอดค่ำคืนสุดแสนพิเศษ ทว่าไม่พบ หลงเหลือเพียงความอุ่นและกลิ่นหอมที่ยังคงติดอยู่กับผ้าห่มและหมอนใบใหญ่ มีนายังนั่งนิ่งอยู่บนเตียง มือกำผ้าห่มแน่น ขณะสายตาว่างเปล่ามองไปยังประตูที่ปิดสนิท ความเงียบในห้องกลายเป็นเสียงสะท้อนของความเผลอเรอที่กรีดลึกเข้าในใจ ตัวหล่อนเองก็ไม่รู้ว่ายามนั้นอะไรดลใจ ให้พุ่งทะยานเข้าหาการดาอย่างนั้น ตอนนี้ต้องมานั่งเครียด รู้สึกผิดกับความต้องการ ที่แม้จะตรองแล้ว แต่ก็ยังคงก้าวข้ามไปอยู่ดี มีนาขยับกายลุกจากเตียง แต่ก็ต้องหัวเราะออกมาเบาๆ กับสิ่งที่ปรากฏบนเตียง ปกติซินเดอเรลล่าจะทิ้งรองเท้าแก้วไว้ให้เจ้าชายไม่ใช่หรือไง แล้วยายการดาถึงได้ทิ้งสิ่งของต่างหน้าเป็นแพนตี้ตัวบางให้หล่อนซะได้ การดาที่ตอนนี้กำลังวิ่งฉิวเข้าไปในบ้าน เพราะรู้สึกไม่สบายกาย เนื่องจากเนื้อในไม่มีอะไรปกคลุม มีเพียงกางเกงขายาวผ้ายืดเท่านั้นเอง หญิงสาวจัดการตนเองในเวลาไม่นาน ก่อนมาทิ้งกายอย่างหมดท่าบนเตียง ใบหน้าเห่อร้อนเมื่อคิดถึงบทพิศวาสอันร้อนแรง โอ๊ย บ้าบ้าบ้า คิดอะไรก็ไม่รู้ หยุดเดี๋ยวนี้ยายกัน สะบัดหน้าพยายามหนีความจริง แต่ภาพมันชัดราวกับถูกตอกตรึงเข้าสู่ก้านสมอง การดาดีดดิ้นไม่อยากคิด และเพราะมัวแต่นึกถึงใบหน้าของมีนา จึงสะดุ้งโหยงตอนโทรศัพท์ดัง ค่ะแม่ คะ ว่าอะไรนะคะ บูมบอกแม่ว่าจะหย่ากับหนู นี่คือเรื่องที่การดายังต้องจัดการ ผัวตัวดีมันเริ่มเดินเกมละ คราวนี้คงได้หย่าขาดกันจริงๆ หลงแม่นั่นหัวปากหัวปั๊มเลยสิท่า การดาเองร้องไห้ให้กับความชั่วของพี่บูลมามากพอแล้ว ก็อย่างที่มีนาบอกนั่นแหละ หน้าสวยๆอย่างเธอไม่เหมาะกับการร้องไห้หรอก และยิ่งเสียน้ำตาให้กับขยะเปียกโสโครก แบบผู้ชายมากๆในกาม มีรู้จักพ่ออย่างพี่บุญด้วยแล้วก็ พอ หยุด จบ ค่ะ หนูจะหย่า แต่ การดาไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ ถ้าอยากได้ทะเบียนหย่าก็ต้องมีอะไรมาแลกกันซะหน่อย หญิงสาวมองเสี้ยวหน้าที่ถูกคนที่เธอเคยรักตบ มันยังบวมช้ำ มีรอยฝ่ามือจางๆ จะบอกว่าเธอไม่รู้สึกอะไรเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ อาจจะเพราะเสียใจมามากแล้ว หยดน้ำตาที่เคยร่ำไห้ถึงได้เหือดแห้งลงในที่สุด หรืออาจเป็นเพราะได้รับความสุขอันซาบซ่านปกคลุมหัวใจจากมีนาก็เป็นได้ ถึงทำให้การดาไม่รู้สึกเสียใจกับมันอีกต่อไป จากนี้เธอต้องหันมารักตัวเองบ้างแล้ว เลิกเป็นอีเพิงยายบ้าให้คนคอรหา ต้องกลับไปเป็นการดาที่สวยเสียหน้าฟัด ผู้ชายต่อแถวรอเธอเป็นขบวน พี่บุญก็แค่ขยะเปียกไร้ค่าที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเท่านั้น ผ่านเข้ามาเพื่อให้ได้ลิ้มลองชีวิตอันแสนบัดซบ แต่ก็ต้องขอบคุณเขาอีกนั่นแหละ ที่มอบประสบการณ์ชีวิตอันสารเลวนี้ให้ เพราะมันทำให้การดาเข้มแข็ง และยืนหยัดเพื่อตัวเองได้เป็นครั้งแรก ไม่กี่วันต่อมา การดาและพี่บูลกำลังนั่งเจรจาเรื่องการหย่าร้างกันอยู่ โดยมีนางเมียน้อยนั่งกอดอกชูคออยู่ข้างๆผัวชั่ว การดาอยากจะหยุมหัวมันสองตัวอีกรอบ แต่ก็คิดว่าเสียแรงเปล่า อาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเรื่องทำร้ายร่างกายแทนเรื่องหย่าร้าง
มากไปหรือเปล่ากัน
น้ำเสียงฉุนเฉียวนั้นมาจากพี่บูลเขาตาขวางหลังจากฟังข้อเสนอของเธอ มีมากไปหรอกบูม เงินแค่นี้เอง กี่ปีที่กันต้องทนดักดานอยู่กับคนอย่างคุณ เสียความสวยความสาวไปตั้งเท่าไหร่ ถ้ากันหย่ากับคุณก็ต้องเสียเวลาเข้าคลินิกทำสวยยกเครื่องกันมโหฬารเลยนะ เงินแค่นี้น้อยไปด้วยซ้ำ
5 ล้านนี่น่าน้อย
หรือจะให้ฉันฟ้องหย่า ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะคั่วกับใคร เก่า ใหม่ การดาถือไพ่เหนือกว่า นับตั้งแต่กลับมา เธอก็จ้างนักสืบติดตามความเคลื่อนไหวของผัวชั่ว กับเมียน้อยจอมหน้าด้าน ได้ความมาว่าพ่อของฝ่ายหญิง หมายมั่นให้ว่าที่ลูกเขย ลงการเมืองท้องถิ่นในจังหวัด มีหน้าล่ะ ไอ้ผัวเลวมันถึงได้ตีจากอกเธอ อยากก้าวหน้ามีชื่อเสียงและเงินทองนี้เอง อยู่กับเธอมันคงตีปีกไปไกลกว่านี้ไม่ได้สินะ ฉะนั้นอยากได้ทะเบียนหย่าก็ต้องเอาเงินมาแลก แล้วถ้าไม่ยอมภาพคงหลุดว่อนอินเทอร์เน็ต สิ่งที่คาดหมายไว้คงสลายไปกับอากาศ การดายกยิ้ม พี่บูลและนางเมียน้อยมองหน้ากันอย่างใช้ความคิด เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะคิดได้ทันด่วน ทั้งสองขอเวลาตัดสินใจก่อน เมียหลวงกอดอก เชิดหน้า มองทั้งคู่ด้วยสายตารังเกียจ ให้เวลาคิดแค่1 วันเท่านั้น ถ้ามากกว่านี้การดาจะไม่หย่า และจะปล่อยภาพหลุดทุกอย่างที่มีในมือให้ทั่วโซเชียล เธอไม่ได้ขู่แต่ทำจริง พี่บูลลอบกลืนน้ำลาย รู้ดีว่าเมียตนเองหากบ้าขึ้นมา ก็ดีเดือดเลือดพล่าน ไม่ต่างจากพวกนักเลงหัวไม้เลย เพราะการดาให้เวลาแค่1 วันถ้วนเท่านั้น วันนี้หญิงสาวจึงต้องตื่นแต่เช้า มาแต่งหน้าให้สวย ทำผมให้เป็นลอน แต่งตัวให้สวยหรู เตรียมพร้อมสำหรับไปหย่าผัว การดายิ้มกว้าง ขณะมองเงินในบัญชี5 ล้านแลกกับชีวิตโสดคืนมา ก็ถือว่าคุ้มอยู่หรอก แม้ที่ผ่านมาจะเหมือนถูกผีเข้า รักและอาวรณ์ไอ้ผู้ชายชั่วช้านั้นไม่เลิก แต่เพราะฝ่ายนั้นทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกายเธอ มันจึงทำให้คิดได้ และคิดง่ายด้วย เลิกก็เลิก ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ พอคิดถึงผัวใหม่ ใบหน้าของมีนากลับลอยเข้ามาทักทายซะอย่างนั้น การดาหน้าเห่อร้อนวูบวาบ ลามไปทั่วกายในที่สุด ก็เพราะหลังจากค่ำคืนนั้น ช่วงค่ำของอีกวัน ที่เธอกำลังรวบรวมหลักฐานเรื่องพี่บูลมีชู้ ก็มีข้อความจากโปรแกรมแชทเด้งขึ้นมา จากคนที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้ว มีน พี่กันลืมของไว้นะคะ มีน ส่งรูปถ่าย กางเกงในเธอขดเป็นเลข8อยู่บนเตียงของอีกฝ่าย มีน่าล่ะ เช้าเมื่อวานถึงหาไม่เจอ มีน จะให้มีนส่งไปรษณีย์ไปให้ไหมคะ กัน จะบ้าเหรอ ส่งมาทำไม ข้อความที่มีเสียงดูจะทำให้มีนาอารมณ์ดี เพราะคิดหน้าของการดาออกว่ากำลังเป็นเช่นไร มีน เราจะทำยังไงกับมันดีล่ะ มีน ส่งสติกเกอร์คิตตี้ทำหน้าฉงน กัน ทิ้งไปเลย ไม่ต้องสนใจหรอก มีน แต่ของแบรนด์เนมเลยนะคะ ไม่เสียดายหรอ เขียวเรียวขมวดมุ่น การดาไม่ได้สนใจแล้วว่าจะมีของดีมีราคา แบรนด์เนมหรืออะไร เพราะตอนนี้เธออายจนแทบอยากแทรกแผ่นดินหนีแล้ว ทิ้งอะไรก็ทิ้งได้ ดันทิ้งกางเกงในไว้ให้มีนาดูต่างหน้าซะงั้น มีน งั้นมีนขอเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะซักอย่างเบามือ กัน จะเก็บไว้ทำไม บ้าเหรอยะ มีน ของดูต่างหน้าพี่กันทั้งทีต้องเก็บอย่างดี มีน ส่งสติกเกอร์แมวทำหน้ากวนโอย การดาไม่ต่อความยาวสาวความยืด หญิงสาวกระฟัดกระเฟียดอยู่ในใจ รู้สึกเหมือนโดนเด็กเล่นเข้าให้แล้ว มีนาเหมือนใส่ซื่อ แต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้น แอบมีเขี้ยวเล็บซ่อนไว้อยู่ แล้วดันทำใจว่าที่แม่ไม้อย่างเธอสั่นสะท้านซะด้วยสิ จรดปากกาเซ็นใบหย่าเรียบร้อย การดาก็เชิดหน้ายืดคอ เดินก้าวฉับๆบนส้นสูง4 นิ้ว โดยท่วงท่ามั่นคง ไม่มีแววเสียดายหรือเสียใจ แถมหญิงสาวยังถ่ายรูปใบทะเบียนหย่าลงโซเชียลมีเดียอีกด้วย กลับมาโสดแบบสวยและรวยมาก เพื่อนใน Facebook ต่างคอมเมนต์กันรัวๆ จนมือถือการดาแทบดับเพราะมันสั่นไม่หยุด หญิงสาวจัดการเก็บข้าวของออกจากบ้านพี่บูลมาหลายวันแล้ว วันนี้เลยเดินเชิดๆสวยๆ ผ่านหน้าไอ้ผู้ชายชั่วกับหญิงโฉดให้พวกมันหมั่นไส้เล่นๆ การดายักไหล่พลางเลื่อนแว่นกันแดดลงมา ปลายตามองทั้งคู่ด้วยความรังเกียจ หวังว่าชาตินี้และชาติหน้าจะไม่พบเจอกันอีกนะคะ และฉันขออวยพรให้คุณทั้งสองคนอยู่อย่างไม่เป็นสุข จากนี้จนตายห่า บายค่ะ เชอะหมดสิ้นภารกิจของวัน นานแล้วที่การดาไม่ได้รู้สึกโล่งอกโล่งใจเช่นนี้มาก่อน หญิงสาวขับรถไปยังคาเฟ่อย่างอารมณ์ดี ผิวปากร้องเพลงไปตลอดทาง เปิดประตูเข้าคาเฟ่ พนักงานทุกคนต่างตาค้าง อ้าปากกว้าง เนื่องด้วยไม่เห็นเจ้านายสาว สวยเช่นนี้มานานแล้ว พนักงานถึงกับต้องขยี้ตาว่าคนตรงหน้านั้นใช่การดาคนเดิมหรือเปล่า ทำไมทำหน้างั้นกันน่ะ คนที่ไม่รู้ตัวว่าวันนี้โคตรสวย ก้มสำรวจตัวเองทันที วันนี้พี่ไม่สวยหรอ โอ้โห โคตรสวยเลยพี่กัน ตอนเปิดประตูเข้ามา มุยนึกว่าดาราที่ไหนนะเนี่ย ไหวพูดถูกใจ เดี๋ยวให้โบนัส ยิ้มกว้างและน้อมรับคำชม ว่าแต่วันนี้อารมณ์ดีนะคะ มีเรื่องอะไรหรอคะ นิงล้างมือแล้วเดินเข้ามาใกล้เจ้านายสาว มองอีกฝ่ายศีรษะจดปลายเท้า ดวงตาทอประกายหลงไปกับความสวยของคนตรงหน้า การดาหันซ้ายแลขวา มองดูว่ามีลูกค้าอยู่มากน้อยเพียงใด ก่อนกวักมือเรียกพนักงานในร้านทั้ง3คน เข้ามาสุมหัวใกล้ๆตนเอง ดวงตาคมสวยยังล็อกแลก มองสอดสายไปทั่ว นั้นยิ่งทำให้ทั้งสามสาวใคร่รู้หนักกว่าเดิม ถ้าพี่พูดห้ามกรีดออกมานะ เข้าใจไหม เดี๋ยวลูกค้าตกใจ ทั้งสามพยักหน้าโดยพร้อมเพรียง คือว่า คนรอใจจะขาด คนพูดก็ลีลาเหลือเกิน พี่ อยากกับไอ้ห่าบูมแล้ว
อ๋ออยากกับพี่บูมแล้ว
อ๋ออยากกับพี่บูมแล้ว ทั้งสามคนครางออกมาพร้อมกัน ก่อนเบิกตาโพลง ปากกำลังจะร้องตะโกน แต่ถูกเจ้านายชี้หน้าทั้งคาดโทษไว้ทันควัน ใครกรีด พี่หักเบี้ยขยัน อุ๊ปส์ ทั้งหมดจึงทำเพียงกรีดร้องในลำคอ ซึ่งการดามองแววตาและท่าทางของทุกคนแล้ว ก็ได้แต่ส่งยิ้มให้ เพื่อนหญิงพลังหญิง ลูกน้องของเธอคงอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอด เพียงแต่ตอนนั้นการดาไม่เข้มแข็งพอจะก้าวผ่าน และยังหลอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าพี่บูลนั้นรักเธอคนเดียว ทว่าหลังจากโดนเขาตบ สมองคงกลับพลิกไปมาหลายตลบถึงคิดได้ ดีใจด้วยนะคะพี่กัน หนิงบอกขณะไม่มีลูกค้า สี่สาวจึงมานั่งสุมหัวกันอยู่ในมุมหนึ่งของร้าน หนูลุ้นให้พี่กันเลิกกับพี่บูมมาตลอดเลย มุยพนักงานใหม่เอ่ยความในใจ ถึงหล่อนจะเป็นพนักงานใหม่อายุงานไม่นาน แต่ก็รู้เรื่องชู้สาวของเจ้านายสาวกับสามีมาโดยตลอด เต้ยก็ดีใจด้วยนะพี่ พ้นทุกข์พ้นโศกสักที นี่แบบอยากขาดมีเอกสารยืนยันเลยใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็ยกใบสำคัญการหย่ามาให้สาวๆดู โดยตอนนี้กระดาษแผ่นบางถูกใส่กรอบไม้สีเรียบอย่างดี ไม่ต่างจากทะเบียนสมรสเลย หอ ใส่กรอบด้วยเหรอพี่กัน แน่นอน พี่จะเอาไปติดไว้ข้างผนังบ้าน เวลาเดินผ่านหรือเห็น จะได้ระลึกได้ว่าครั้งหนึ่งพี่เลิกโง่แล้วกลับมารักตัวเอง ถึงจะเคยเป็นยายเพิงอีบ้าอีบอที่เอาแต่ตามราวีพวกเมียน้อยกับผัวชั่ว แต่จากนี้ไม่มีอีกแล้ว พี่จะกลับมาเป็นการดาคนสวยเสียแต่ระเบิด สี่สาวหัวเราะลั่นหลังจบประโยค เห็นสีหน้าและท่าทางของเจ้านายสาวแล้ว ทุกคนก็พลอยดีใจไปด้วย ที่ผ่านมาการดาอมทุกข์ปราศจากความสุข ไร้ซึ่งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่ตอนนี้อีเพิงที่วิ่งตามความรัก อย่างไม่คิดถึงตัวเอง มันได้ตายไปแล้ว เหลือเพียงคนที่ยืนหยัดเพื่อตัวเองเท่านั้น ปิดร้านเราไปกินหมูกระทะกัน พี่เลี้ยงเอง
จัดไป
จัดไป สามสาวไม่ปฏิเสธของฟรีอยู่แล้ว ลาปากแล้วเราวันนี้ เย้